ตั๋วฮักเปิ้นก่อ
<laughs> ตัวเพื่อนก็ ถามไอ้อย่างเนี่ยตัว
ฮักก่อ
เธอชื่อโบ
ใช่ค่ะ
เราได้ไปเล่นไหม
เล่นไหนพี่
เล่นลงแรงไม่แรงอะไรเนี่ยแรงแพทลงแรงไหม
ถ้าพี่แบกหนูก็เล่น
เอาเราช่วยกันดิเรามี2คนนะ ช่วยกันไม่ได้เหรอ
โอเค ช่วยกันก็ได้
อ่ะไปเล่น เอาพาลงหน่อยครับพาลงหน่อย
ไม่พี่ต้องพาดู
เอา อ๋อชื่อโบเราอายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุ17เองค่ะ
อายุ 17เฮ้ยเท่ากันเลย ตอนนี้อยู่จังหวัดไหนน่ะ
อ๋อเป็นคนเชียงรายค่ะ
เอ้าแล้วจะขำทำไมเนี่ย อ๋ออยู่เชียงราย
หนู ใช่ค่ะ
เอ้าเป็นคนเหนือบ่เจ้าเฮ้ยมีคนเดี๋ยว ยิงเรายิงเปิดเรายิงเปิด
เป็น เธออย่าเพิ่งเปิดมันสิ
อ้าวไม่ทันแล้วอ่ะ
เธอมันดาไปตัวหนึ่งแล้วอะ
ได้มันชุบกันยัง แป๊บหนึ่งนะ
มันชุบกันแล้วเธอ
มัน ได้ให้มันชุบกันก่อน
คอยสิเฮ็ดจังไหนวะ เธอเธอ
อะไร
เธอคอยแน่ เออเนี่ย
โอเค เธอเป็นคนเหนือไม่ใช่เหรอ
ไม่ละเจ้า
ทำไมพูดอีสานวะเมื่อกี้ ช่วยคอยแน่ว่าท่าน
เป็นคนบ้าๆบอๆอย่างเงี้ยเลยพี่
เอ้า
ไม่เต็มหรอก
แบบว่าหน้าหนาวอ่ะยกให้ภาคเหนือแต่หน้าฮักปลาล่ำปลาเหลือยกให้ตั๋วได้ก็
เขินนะแบบเนี้ยไม่เอาไม่พูด
อ๋อเขินเป็นด้วยเหรอ
เขินแล้วบิดตัว
สรุปตัวจะสอนเปิ้ลอู้เหนือได้ก็
เหมือน จะอู้กำว่าอย่างเจ้า
คำว่ากินข้าวหรือยัง
อ้ายกินข้าวล่า
ไอ้กินข้าวล่า
ว่าพี่กินข้าวหรือยังอะไรประมาณเนี้ย
แล้วถ้าแบบ ไอ้กินข้าวย่างกาอย่างนี้ได้ไหม
อ่ะอ๋ออย่าแบบต้องบอกว่าอ้ายกินข้าวละกาประมาณนี้พี่
ข้าวละกา ซับซ้อนเหมือนกันเว้ย
เจ้า
เปิ้นอูบะถูกก็อย่าว่ากันเนอะ
อีน้องบอกว่าจะอันเจ้าไอ้น้องมาใจคนปากจะอันเธอไอ้
โอเคเลยเจ้า
เหนื่อยใจตัวเองไม่มีคนเล่นด้วย
เอาก็เปิ้นเล่นกับตัวอยู่นี่ไงเจ้า
เขาเล่นกันแบบเป็นตี้อย่างนี้ใช่ไหมพี่
แล้วมันมีคนน่ะ
เราก็ ไหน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  ขอไปแจมสักหน่อยเนาะ
มันกำลังเล่นอะไรกันไม่รู้เดี๋ยว ช่วยด้วย เอากด skill พุ่มไม้ไม่ทันลาก่อน เฮ้ยยังไงยังอ่ะวนวนวนไปวนไป
จริงด้วย
วนวนวนเอาหลบหลบก่อน <laughs> ยิงมันแม่เจ้า เอาเจ้าก็มายิงกะ
ไม่กล้า
เจ้าก็ยิงมันเลยนะ
เอ้ย
เออนั่นน่ะเจ้าเออเจ้าเอารถเอารถเออ
พี่ถ้ามาขึ้นมานี่ทำไงวะ ชาร์จเลยเหรอ
ก็ยิงมันเลยเจ้า มันขึ้นมาก็ยิงเลย จะรอไอ้อย่างอะเจ้า
พี่เอา
อันนั้นเจ้ายิงนะเจ้านั่นละเจ้าเอารถเจ้ารถ
พี่หนูไม่สู้อ่ะมันมีน้องสองคน
บ้าเป็นอย่างเจ้าเล่นเล่นใหม่ได้เจ้า
พี่
ว่าจะได้
อกหักนี่ต้องแชร์เลยนะคะ
เอ้า <laughs> อ๋ออันนี้คือเศร้าอันนี้คือนี้นี่เอง
ไม่ได้เศร้าไม่ได้อกหัก
เอ้า
แต่เป็น
แล้วพูดทำไมเจ้า
ก็อยากมีแฟนโสดมาจะเป็น
เอ้าก็อยากมีแฟน ตัวก็หาเถอะ ตัวก็ไป
ใครจะมา
หาแฟนตัวเนาะ
ใครจะมาเอาคนแบบเราอ่ะ ไม่ได้
เอ้า อ๋อบ่สวยก็บ่เป็นอย่างเขาดูกันที่ใจบ่แม่นหน้าตา ตัวอ๋อตัวเรียนอยู่อัน ชั้นใดแล้วนี่ โอ้ยอีสานออกแล้วบัดนี้
มห้า
ม.5 นั่นเด้ตัวก็อยู่ห้องเรียนเด้ ห้องเรียนบ่มีคนมักบ่
ใครจะมาชอบอ่ะ
เอ้า เขาบ่เบิ่งกันที่หน้าตาดอก
หน้าตาก็เหมือนกับกบ
เอา
โอเคสวยเห็นไหมล่ะ
โอ้โหยิงโคตรคม
พี่
ไม่นะไม่ต้องชุบเปิ่นนะมันเข้ามาแล้วตัว เอาไม่ตัวบ่เป็นอย่างนะ
พี่เอ้ย พี่
อะอย่าง
พี่ลองเรียกหนูว่าอ้วนดิ
อ้วน
แบบไอ้อ้วนอย่างเงี้ย
ไอ้อ้วน อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ผัดไทยอิ่มบุญเนาะ
แม่นละเจ้า
ถ้าให้พี่ตั้งแบบเนี้ยเท่ดีนะ
ผัดไทยอะอิ่มบุญแต่แค่ผมได้อยู่ใกล้คุณแค่นี้ก็อิ่มใจ เงียบกิ๊บ
เขินอยู่เขินอยู่
อ๋ออันนี้คือเคินอยู่ โอ้ย มันจะล้มแล้ว
ตายแล้วก็ไม่บอก
เมื่อกี้ตัวเมื่อกี้เปิ่นข้างนะเจ้า
พี่เอาไอ้บอเปล่า
เอาก็ได้เจ้า
เอาไปคนละสองลูก
ขอบใจหลายๆเจ้า ต้องอู้ว่าจะใดเจ้า ขอบใจนักๆเนี่ยขอบใจขนาด
ต้องพูดแบบว่าขอบคุณเจ้าอะไรประมาณเนี้ย
ขอบคุณเจ้า แล้วขอบคุณขนาดได้ปะเจ้า
เขาคู่ขนาดก็ได้ขนาดเจ้า
โอเคเจ้าโอ้ยเจ้าคอยโดนแล้วเจ้า
ไม่มี พี่โตไม่โตไม่โต ตายละกาตัว
ยังเจ้านี่ไงเจ้าโอ้ล้มแล้วเจ้า ซ้ำก่อนเจ้า
ย่างให้มันตายก่อนเลย
นะเป็นยามันตายแล้ว
พันยากร
นี่แตกแล้วเจ้า หมด
เฮ้ย
ทีมแล้วเจ้า
โหดเวอร์โหดเวอร์
ไอ้อย่าชมเปิ้ลนะเจ้าเปิ้ลเขินนะ โอ้เจ้าอีกแล้วละเจ้า มันทำไมมาเรื่อยๆเลยเจ้า
อยู่ใส่วะ
165 165เจ้ามันอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนพูดยังไงอะ
ตังบน
ต่างบนโอ้มันอยู่ต่างบนเจ้า
ฮ่าฮ่าฮ่ามีตัวมีตัวมีตัวตั้งหน้ากับมี
เนื้อตัวต้องจังนี่เอ้ยตัว มันหลายตัวนะตัว
สู้ได้บ่น้า
มันลุมนะเดี๋ยวตัวหาจุดก่อนหาจุดใหม่ ตรงนี้พอดีเลยนะ
เฝ้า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 นี่
เฝ้านี้เอาเหมือนอีสานเลยอะ แสดงว่าใช้คำเหมือนกันใช่ไหม
ไม่ใช่ใช่ ฟังฟังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเจ้า เอา
โอ้ยอยู่บนสลิง
เดี๋ยวเปิ้ลจัดการมันเองเจ้า
จบละ เธอเธอเธอระวัง
เอา
หา
มันทำไมเยอะจังเจ้า มันมาหุ้มเฮานะเจ้า
ไอ
เสียงพี่เหมือนพี่เต๋าอะ
ชอบอะ
พี่เต่าอะไรละเจ้าเต่าสมชายบ่
ตัวฮักเปิ้นก่อ
<laughs> ตัวเปิ้ลก็ ถามไอ้อย่างเนี่ยตัว
ฮักก่อ
ถามอีอย่างนะตัวโอ้ย เปิ้ลเขินนะ
แค่ อยากรู้ไหมว่าคนเหนือเขาบอกรักกันยังไง
บอกรักจังไดเจ้า
ตัว เปิ้นรักเอ้ยตัวเปิ้นฮักตัวนี่
โอ้ยนี่ตี
ทำไมรู้สึกใครเครียดจังวะอยู่กับเธอเนี่ย
เอา ก็เปิ้ลเป็นคนตลกเนาะ
แต่ไม่ตลอด
ไปเล่นกับ ใช่แล้วเปิ้ลเป็นคนตลกแต่ไม่ตลอดแต่เป็นคนน่ากอดตลอดเวลา
ขอกอดหน่อยว่าซั่น
เฮ้ยบ้าเปล่าตัว กอดคนไปเรื่อยนะ เอาตัวทำไมไม่ห่องเปิ้ลนะ
ตัวสมาเตอร์ ตัวก็ต้องต่อสู้กับ บักฮาซิดา
บัก <laughs> นั่นไงตัว ล้มแล้วตัว แล้วอีกตัวแล้วเนอะนั่นไงตัวเห็นแล้วเห็น ตัวเปิ้ลจะแตกตัว
ฮะ ตัวตึงอ่ะ
เฮ้ยตัวมันเหลือนะตัวเดี๋ยว ชุบตัวก่อน
ตัวชูเปิ้ลแล้วเปิ้ลขอเก็บของที่ศพมันก่อนเตอะของตะกี้โคตรจะนักอ่ะ
โอเคเจ้าเดี๋ยวเพื่อความปลอดภัยนะเจ้า
เจ้า
โอ้เห็นหน้าเปิ้ลชัดบ่เจ้า
โอ้โหหน้าเขาใสเวอร์อลังอาการ เธอวงมันบีบอะ เราจะไปยังไง
โอเคเจ้ายังไงตัวมันมีอ่ะ แป๊บหนึ่งเนอะ
โอเคครับ
เฮ้ยตัวเอาจังไหน
รอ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 ค่อยรอค่อยจักหน่อย
หมอแล้วตัวเดี๋ยวเปิ้ลซ้ำเนอะโอเค
เจ้า ตายแล้วบ่
เหลือตัวหนึ่งตัว ปะหูมันอยู่ไหนไอ้ตัวนี่ในตัว
สักกำสักกำสักกำ
มันอยู่ข้างบนนะตัว
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
แตกแล้วตัว
โอ้โหเก่งมาก
หมดตีแล้วหมดตีแล้ว
เบิร์ดละติ
หมดแล้ว ตัวบ่ต้องยะอย่างดอก เดี๋ยวเปิ้ลจะจัดการเอง
วงมันจะบีบวงมันจะบีบนะมันเดี๋ยวนะ
ตัวก็มาตัวอันนี้ตัวอีกแล้วตัว
เออรอรอกาม
หมอบแล้วตัวหมอบแล้วตัวเดี๋ยวเปิ้ลซ้ำเนอะ เปิ้ลซ้ำโย
เจ้า
แตกแล้วตัวเหลืออีกตัว ในตัว
โห
แตกหมดตีแล้วตัว โอ้เยอะนะเยอะขนาดนะตัว
พาไปหน่อยเดี๋ยวกลัวไปตายอีก นั่นนะ
เอาตัวลบก่อนตัวเดี๋ยว เปิ้ลบะหันนะ
เฮียเฮียเฮีย
เฮ้ยตัว แตกแล้วตัวแตกแล้ว ตัวอย่าไปกลัวเนอะ เดี๋ยวเปิ้ลจะปกป้องตัวเอง
เดี๋ยวไม่ได้ทำอะไรเลยวันนี้คือไม่ได้ยิงใครสักตัวเลยจ้า
เปิ้ลบ่ยอมให้ไผ่ทำตัวดอก
มีคนแบก พี่เป็นนักสุ่มห้อง
ไงตัว แม่นแล้วเปิ้ลเป็นนักซุ่มห้องนะตัว ตัวก็หู้ก็ ตัวหู้ละกา
จริงเหรอ
เอาตัวโอ้ตัว ยิงก่อนตัวมันหลายตัวเด้อ เอาจะได้ดีเนี่ยอู้ ดันไปเลยตัวไอ้วอลเราเยอะไอ้วอลเราเยอะขนาด ตัวอย่าไปกลัว ตัวอย่าไปกลัวเอ้าลืมไปตัวถ้าเรามาใกล้มันจะคว้างระเบิดนะตัว8 คนนะอู้ ตัวอย่าเข้าไปมัน8 คนนะ มันเยอะขนาดตัวโอ้ยตัวจะไปตัวจะไป
ขอโทษ ขอโทษได้ไหมอ่ะ
เอาบ่เป็นอย่างตัวบ่เป็นอย่าง ขอแค่มีตัวเป็นกำลังใจให้เปิ้ลแค่นี้ก็พอแล้วเนอะ
สู้ๆครับ
ไม่ โอเคเลยตัวเดี๋ยวเปิ้ลจะจัดการเอง
โอ้พี่
วงบีบเร็วขนาดตัวเดียว
มัน มันตีหนึ่งแล้วนี่
แล้วเปิ้ลจะยะจะใดดี ฮึบ มันยิงกันอยู่ตัวเดี๋ยว เปิ้ลแอบก่อนเปิ้ลแอบก่อน
มันเหลือสี่ตัวสี่ตัวเหลือสาม
เดี๋ยว มันไม่ตั้งไอวอลนะตัวเนี่ย มันไม่ชอบตั้งไอวอลเลยอ่ะ
มันโง่มันโง่พี่
เอาอย่าไปว่าเขาติดตัวโอ้ เฮ้ยตัวเห็นตัวหันก็
มันมา
ตัวหันเราก็โอ้2-1ตัว2-1ตัวเดี๋ยว
พี่มันเยอะนั่นน่ะ
โอ้
มันรอยิงพี่อยู่
เปิ้นจะยะจะใดดี
โอ้โอ้ ถ้ามันบ่ได้ก็จ้างมันเถอะ
โอ้จ้างมันเตอร์บ่เป็นอย่างเนอะ
อืมมาแล้วมันมาแล้ว ข้างหลังหลังหลัง
ปุ๊บปุ๊บ เอากระสุนเปิ้นเมิดนะตื้อ มันจักกระสุนนะ โอ้ยังตึงเลยตัวโอ้สนุกดีเนอะ
เนาะสนุกดีนะ
เปิ้นไปแล้วเนอะ โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายนะตั๋ว